จะก่อเตาผิงโบราณกันนะคะ อันดับแรกเลย เราเปิดปล่องไฟนะ ปล่องไฟ เปิดปล่องไฟออกให้มีลม เรามาดูข้างใน อันนี้นะคะ แล้วเราใช้กระดาษก่อ เหมือนต่อ นี่เราจะมีเชื้อไฟเหมือนขี้ได้บ้านเราเลยนะ มีไม้ขีด เปิดช่องลมตรงนี้นะคะ ช่องลมตรงนี้ให้ลมเข้า นี่เรามีไม้ขีดก่อนเลย จุดเชื้อไฟ จุดเชื้อไฟเข้าไปในปล่องไฟ ขีดไปเลย นี่นะคะ เราจะจุดไฟเตาผิงโบราณ อายุกว่าร้อยปี Yes. นี่นะคะ ไฟ ติดแล้ว เราเปิดปล่องข้างบน แต่เตาผิงเขาที่มีปล่องอยู่บนหลังคาบ้านนั่นแหละ ก็มีสองชั้นเหมือนเตาบ้านเรานะ เอาฟืนรองก่อน ฟืนรองนะคะ เอาเชื้อไฟใส่ ตอนนั้นเริ่มติดนะก็เอากระดาษทำเชื้อไฟเหมือนกันกับบ้านเราเลย แล้วก็จะเอา ฟืนเล็กๆใส่เข้าไปก่อนนะเหมือนเราก่อเตาฟืนเรานั่นแหละ พอฟืนเล็กๆติดก็ใส่ฟืนใหญ่ ตอนนี้ที่นี่เริ่มติดลบนะหิมะเริ่มตก เนี่ยคนโบราณตอนเย็นเขาก็จะใช้เตาผิงอย่างนี้ ยังไม่มีไฟฟ้าสมัยก่อนเขาก็จะใช้เตาผิงอย่างนี้ ก็เริ่มติดก็ใส่ฟืนเล็กๆไปค่ะ ใส่ฟืนเล็กๆไปให้ฟืนเล็กๆติดแล้วค่อยจับฟืนใหญ่
Yes. No.
ไม่ใส่ฟืนใหญ่นะเปิดช่องล่างให้ลมเข้า ฟืนเริ่มติด ปล่อง ปล่องไฟก็จะทำความอุ่นให้บ้านนะที่มีปล่องไฟข้างล่าง นี่นะคะติดแล้ว เดี๋ยวบ้านก็จะเริ่มอุ่นนะคะบ้านจะเริ่มอุ่นเพราะคนสมัยโบราณ เขาจะใช้เตาผิงนี้ ทำให้บ้านอุ่น ในตัวเตาผิงเนี้ยก็จะใช้หม้อตั้งบนนี้ทำ กับข้าวได้นะอันนี้หม้อสมัย โบราณเลยนะหม้อสมัยโบราณเลย นั่น สมัยโบราณที่เขาใช้กันเลยนะ ลมอันนี้ก็จะเป็นลมช่อจลมเข้านะ อันนี้ฟืนก็ติดแล้วพอฟืนเริ่มติด เราใส่อันใหญ่เข้าไปอีก นี่เราเริ่มใส่อันใหญ่ได้เลย นี่ เราเปิดช่องลมข้างล่างแล้วปิดข้างบนไว้ แล้วก็จะอุ่น ก็ทิ้งไว้ให้อุณหภูมิอุ่นนะคะ ทิ้งไว้ให้อุณหภูมิอุ่น อ่าเราก็มาดูฟืนที่เราใส่ไป ติดแล้วแค่ไหน ฟืนนี่จะอยู่นานนะจะอยู่ได้นานมาก นี่นะคะเราสามารถ